เฮ้ยพี่ชัยมันไปเปล่า โอ้มันจังอ่ะมันทั้งบ้านเลยไหมเนี่ยรู้ใจ ถ้ายกเวท ฝึกอยู่สองเดือนอ่ะอยู่ฝึกแค่นั้นเนี่ย
A few moments later.
มึงยังไม่หยุดอีกเหรอ
ใช่ สิบสาม สิบสองแล้วก็กำลังจะสิบสาม
อ๋อน่ารักจังเอ้ยเสียงอะไรเสียงอะไรนะแป๊บนึงนะหนูเสียงอะไรมาไม่รู้อะ สวัสดีครับพี่พี่ สนใจปีโป้ไหมครับ สาม เราไอ้แก่ ไม่เปิดไมค์กันเลยมั้งไม่คุยกันเลยเนี่ยไม่โหดหรอกครับเออไม่ต้องพิมพ์ไม่บอกทำไมล่ะ ไอ้นี่ใครเนี่ยชื่อต้นมีไอ้หมาปลายพอปาร์ตเก้าขวบมีแฟนแล้วสู เก้าปีเก้าขวบปสามเหรอปสามปสี่มีแฟนแล้วเหรอเฮ้ยน้องไอ้ต้นมึงรีบไปไหนอะ คือพอใช้ไอ้ไดเกียวปุ๊บเครื่องฟิตรับจึงง่ายเลยเหรอต้นอยากมีผัว สนใจเอาผมเป็นผัวไหมพี่ พี่ผมโสดนะผมอยากมีเมียเหมือนกันอะ หิวโซมาต้นปีแล้วก็ ฤดูวางไข่ฤดูสืบพันธุ์เนาะพี่เนาะเราพี่ผมเป็นคนน่ารักนะ พี่เป็นผู้ชายเหรอแบกเขาหน่อยป๊าดแบกเขาหน่อยแต่ตรงนี้เป็นผู้ชาย <laughs> สารเนน่ารักมากมั้ย ไปเลยครับใครนี่
บ้าสวัสดีครับ
<laughs> เสียงต้อนไปเลยนะ <laughs> หยอกน่ารักตาเด็กว่าไง สวยอะรองเท้าอะซื้อไหนอะพี่เอ๋ยไม่ได้ชมเขานะ แก้มแดงนั่นน่ะแต่ไม่ได้ชมชมรองเท้า
ไม่ ว้าวเฮ้ย
ครับ
ฮัลโหลฮัลโหล
ครับ
ค่ะ
เออค่ะ เนาะไอ้นี่นี่นี่เราอายุเท่าไหร่อ่ะ
วีหมด หนูอายุแปดพี่หนูปสองอยู่เลยอ่ะ
ปสองแล้วแม่ให้มีหวานใจอะยัง เรามีแฟนยังอ่ะฮะฮัลโหลน้องเอ้าพี่จะจีบน้องไงปสองนี่สเปคพี่เลยนะพี่อยู่ปตรีแล้วเนี่ยอายุไม่ห่างไม่ไม่ไม่เยอะ ยี่สิบปีเฮ้ย เดี๋ยวพี่ไปไปจัดเลยนี่แลมโบแลมโบเอาไม่ใช่ น้องอยากได้ไหนนี่น้อง เยี่ย เฮ้ยพี่ชัยมันไปเปล่า โอ้มันจังอ่ะมันทั้งบ้านเลยไหมเนี่ย เฮ้ยข้างกูตีโยนอะไรมาเห็นมั้ยน่ะ พี่ใครคุยยังมีดมา ให้กูเต้นมาเนี่ยอย่าบอกนะรู้ใจ ท่ายกเว้ย ฝึกอยู่สองเดือนอะอยู่ฝึกแค่นั้นเนี่ย
A few moments later.
มึงยังไม่หยุดอีกเหรอ มึงมันเกินมึงมันเกินหน้าเกินตาไป กูยังนั่งเชื่ออยู่เลยมึงกูนั่งเปื่อยนะเนี่ยมึงมันเกินนะ เหี้ยลูกมาเต้นทางบ้านอ่ะผมเชื่อดิ เราอาร์มเราอาร์ม
จ้า
เฮ้ยเสียงคุ้นๆว่ะไออาร์มแดนแปด แดงแปดแดงแปดเออแดงแปด
แดงแป๊ด
อ้าว
ไม่ใช่แดง
อ้าวเหรอ
ปีโป้ปีโป้สีม่วง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มีลูกเลยเฮ้ยกูก็ไปหาปีนเกลียวเขา ไอ้ห่าบาปปะเนี่ย ไอ้เฮ้ยขอโทษพี่ผมเรียกพี่ซอยไปเลย
ปวดหัวว่ะ
เฮ้ยให้ผมไปดูแลไหมครับ
ไม่เป็นไรครับเออ
<laughs>
ไม่พี่
น้องอายุเท่าไหร่อะจำไม่ได้
สิบสองขวบ
อายุสิบสองแม่ให้มีผัว <laughs> ติดคุกติดไรด้วยเนาะหนูไม่ควรเจอพี่ ต่อให้ไม่ติดคุกก็ไม่ควรเจอพี่เพราะพี่แม่งเหี้ยพี่แม่งแบดอันตรายมาก แต่บ้านเรียกระยำเลยนะ ถ้าสาวๆคนไหนอยากไปเดินเซ็นทรัลกับผมได้นะครับอยากได้อะไรหยิบแต่จ่ายเอง เพราะถ้าให้พี่จ่ายนี่ไม่ใช่ละกูไม่ใช่พ่อมึงไง คือถ้าพี่เป็นพ่อหนูพี่ก็จ่ายให้แต่ถ้าพี่ไม่ใช่พ่อหนูก็ไม่ต้องมาขอ ตามมาตามมาอะไรยิงเนี่ยกูเป็นวัวปะเนี่ยเฮ้ยเอาเชือกจูงเลยเหรอ ตามอะไรอ่ะกูอ่ะรถตู้จับเด็กมาเนี่ยทุกคนผมพูดแค่นี้นะครับคือคนอื่นเขาอาจจะชมว่าเอ้ยเธอน่ารักเหมือนผีเสื้อเธอน่ารักเหมือนแมวแต่ผมพูดเลยว่าคนดูนะครับน่ารักเหมือนมังกรคอมมานโด มังกรคอมมานโดคือเหมือนแบบ Frozen นะครับทุกคนก็คือแบบ มังกรเหมือนแบบผงอ่ะคือแบบน่ารักทุกคนลอง search ดูมังกรคอมมานโดก็คือแบบมังกรที่น่ารักที่สุดมันจะเป็นมังกรแบบผิวสวยสวยงามดุจดั่งดอกไม้ฉ่ำเย็น เพลงดอกไม้บานไปเนี่ย ทุกคนเอาเหมือนมังกรคอมมานโดจริงผมพูดเลยว่าเหมือนจัดเหมือนไม่ไม่เหมือนตรงไหนปากกามาวงอะไม่เหมือนตรงไหนอ๋อไม่เหมือนอุ้ยน่ารักตาเล็กตาอ้วน น่ารักไม่ไหว ทุกคนอยากน่ารักแบบนี้ได้ปะเขินนะ ไม่ stream นะเนี่ยโอ้โหกอดกันด้วยเฮ้ยทุกคนอย่าไปกัดอะไรล่ะเอ้า น่ารักอะดูดิตาอ้วนรูปรูปได้เลยอะแต่ถ้ามันกัดก็อีกเรื่องหนึ่งเฮ้ยทุกคนกอดกันด้วยเหรอ เฮ้ยถ่ายรูปพรีเวดดิ้งเหรอ เฮ้ยดูปากดิทุกคนลิ้นทองแฉกด้วยอะ น่ารัก มาครับวันนี้นะครับก็เราจะใช้สามร้อยห้าสิบเพชรนี้นะครับโดยการเราจะประหยัดหน่อยนะครับทุกคนใช้ไปประหยัดประหยัดนะครับมีเท่าไหร่มีน้อยใช้น้อยครับมีเยอะใช้เยอะ เฮ้ยดีใจทำไม skin หลอกขาย เขาไม่จ่าย เมื่อก่อนเขาจ่ายสองร้อย ทั้งเดือนอะอยู่ตรงนั้นอะอยู่คนเดียวอะไม่มีใครอยู่ด้วยที่ skin แม่งโคตรแบบต้องสั่งสีปะ อันนี้ไม่คือแบบนี้เขาไม่ได้แบบออกแบบลวดลายนะครับ paint มั่ว ลงไปทั้งน้ำหมึกอะทั้งด้ามอะ เขาบอกว่าไม่สวยตรงไหนปากกามาวงก็เลยทิ้งไปทั้งด้าม
พี่เล็กพี่
กินเด็กกินเด็กไม่ดีตรงไหนวะ
ฮัลโหลสวัสดีครับ
อ่ะอ่ะอ่ะคุยคุยกับพี่กันไปคุยกับพี่กันไป
สวัสดีครับเชียร์ฮัลโหลครับ
สวัสดีค่ะ
ตาเล็ก
ตัวตัวเล็ก
ตัวเล็ก
เอาเลยพี่เอาเลยพี่
แง่
เอ้ย
อุ้ยอุ้ยเฮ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 ้ย อุ้ย อมไม่เพื่ออมไม่เพื่อ
หนูเลิกอมไม้แล้วมาอมนิ้วตีนพี่ไหม
กูขอโท ษ
สวัสดีครับพี่ชาอุ้ยโอ้โหยืนกันสามคนพี่พูดได้ไหมเนี่ยเป็นหุ่นเหรอ พี่
ครับผม
เฮ้ยเสียงหล่อปัดพี่พี่มีแฟนยังหนีหล่อไปนี่
อืมไม่มีครับไม่มี
สมควรแล้วมึงอะ โหด เตอเตอเตอเพลงเปิด Free Fire เอากดด้วยนะ ไม่พูดไม่จาเลยเหรอเปิดมาอยู่นะน่าจะไม่พูด กลัวแม่เรียก หนูคุยกับผู้ชายค่ะแบบเดียวเมกาโลดอนนี่เป็นอะไรอ่ะจระเข้เหรอ ไม่นิ่ง
ไม่รู้ หนูไม่รู้
อ้าวไม่ใช่เหรออ้าว
ฮะกูได้ยินว่าเขาถามว่ามึงปวดขี้เหรอ
ไม่พี่เขาบอกว่าเป็นจระเข้เหรอไม่ใช่เป็นปลาวาฬใช่ไหม
ไม่รู้
เมกาโลดอนคือปลาฉลาม
นู่น เหรอ
ใช่ปลานีโม่ด้วย อันนี้นี่หนูอายุเท่าไหร่อ่ะ
หนูอายุสิบสอง
ตอแหล
จริงๆแต่ว่าปีนี้จะขึ้นสิบสามแล้ว
อ๋อฮะเอาดีๆใช่เหรอ
ใช่สิบสามสิบสองแล้วก็กำลังจะสิบสาม
อ๋อน่ารักจังเอ้ยเสียงอะไรเสียงอะไรนะแป๊บนึงนะหนูเสียงอะไรมาไม่รู้อะ อ๋อ ตำรวจ ไม่ใช่พี่กลัวเหรอนะเก่งเลยแหละ ขาพี่นี่สั่นนี่ตอนคุยกับหนูนี่ ไอชิบหาย
เธอทำให้ฉันนั้นกลายเป็นคนที่ตกในห่วงแห่งความรัก เธอเสกให้ฉันเหมือนเวทมนต์ที่ดีที่ไหนไม่ใช่ฝัน อยากอยู่ตรงนี้นานนะเธอขอแค่นี้เธอได้ไหม เพียงในคืนนี้เราได้